สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ยิ่งให้ยิ่งได้ ราศีพิจิก ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงครึ่งปีหลังสำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิกกันค่ะ ชาวราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่เดือนกรกฎาคมกันเลยค่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้ ให้ความรักเมตตาอารีกับคนที่ทุกข์ยาก อาจทำให้ได้รับสิ่งดีๆคืนกลับมา ทั้งเงินทองไหลมาเทมา ได้ลาภโดยเสน่หา ทั้งจากคนรักคู่ครอง ได้ส่วนแบ่งจากกองมรดก หรือมีผลกำไรจากธุรกิจ และหากใครโสดอยู่ ก็จะได้พบรัก เจอกัลยาณมิตรที่ดีอีกด้วยค่ะ และหากเป็นงานที่ติดต่อกับต่างประเทศ ท่องเที่ยว ก็อาจต้องใช้ความพยายามหนักมาก ถึงจะได้ลาภผลเจริญรุ่งเรืองนะคะ พอเข้าเดือนสิงหาคมค่ะ ลงทุนเริ่มงานโครงการใหม่ๆอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ที่มีเกณฑ์จะเจริญรุ่งเรือง ทำให้มีเงินทองไหลมาเทมา และหากมีโอกาสอะไรเข้ามา ก็อย่าปล่อยให้ผ่านลอยออกไปนะคะ รวมถึงพนักงานลูกจ้าง ที่อาจได้รับข้อเสนอดีๆ ทั้งจากงานใหม่ หรือรับผิดชอบงานสำคัญสำคัญ ส่วนเรื่องความรัก การเดินทางอาจทำให้คนโสดได้พบรัก เจอคนถูกใจ หากเขาหรือเธอคนนั้นทำให้คุณอบอุ่นใจในยามชิดใกล้ ก็ใช่เลยค่ะ ที่มีเกณฑ์ว่าจะเป็นเนื้อคู่ พอมาถึงเดือนกันยายนนะคะ ปากเป็นเอกจากการติดต่อสัมพันธ์ หรือจากการช่วยเหลือบริการ ก็จะอยู่ในเกณฑ์ดี ทำให้เงินทองไหลมาเทมา ทั้งจากผลกำไรจากธุรกิจ หรือลาภผลอื่นๆ ที่อาจได้รับจากมิตรสหาย หรืออาจทำให้คนโสดได้พบรัก เจอเนื้อคู่อีกด้วยค่ะ แต่เงินทองก็เป็นของบาดใจเช่นกันนะคะ ควรหลีกเลี่ยงที่จะครอบงำ กดดัน เพราะอาจทำให้คนรักคู่ครองหรือหุ้นส่วน ทะเลาะวิวาทจนแตกหักกันได้ค่ะ พอเข้าเดือนตุลาคมนะคะ อาจได้โชคมีลาภลอยมาให้ ทั้งงานทั้งเงิน จนถึงเดือนพฤศจิกายน งานอยู่เบื้องหลัง โดยเฉพาะเรื่องบันเทิงเริงรมย์ จะอยู่ในเกณฑ์ดี ที่จะเจริญรุ่งเรือง มีรายได้มหาศาล แต่ให้ระวังอาจถูกเขม่นจากคนที่สูงวัยกว่า เก๋ากว่าในวงการก็ได้ค่ะ ส่วนเรื่องความรัก สัมพันธ์รักที่ราบรื่น คนรักคู่ครองก็จะส่งเสริมสนับสนุนเต็มที่ ถ้าหากมีรักซ้อนซ่อนรัก ให้ระวังอาจก่อศัตรูที่จะมาเป็นอุปสรรค เป็นเหตุเพศภัยอันตรายได้ด้วยนะคะ พอถึงเดือนพฤศจิกายนค่ะ ลงทุนเริ่มงานโครงการใหม่ๆ หากร่วมหุ้นลงทุนกับคนอื่น หากมีเงื่อนไขในเรื่องของผลประโยชน์ อาจจะเป็นอุปสรรค ทำให้ไม่ราบรื่นนัก และจนถึงเดือนธันวาคม ให้ระวังการสูญเสีย ถูกหักหลัง ถูกทรยศ ที่อาจเกิดขึ้นได้ ทั้งจากมิตรสหาย หุ้นส่วนหรือคนรัก โดยเฉพาะที่เกิดจากการหาลาภผลโดยไม่สุจริต หากรวยทางลัด ใช้เส้นวิ่งเต้นใดๆ หรือเหตุจากรักซ้อนซ่อนรัก ให้ระวังอย่าประมาทนะคะ พอเข้าเดือนธันวาคมค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ที่จะทำให้กิจการงานและเงินเจริญมั่งคั่ง แต่หากเป็นเจ้าของกิจการ ผู้บริหาร พนักงานลูกน้อง อาจก่อเรื่อง ทำให้เดือดร้อนยุ่งยากได้ ระวังจะถูกแทงข้างหลัง ส่วนเรื่องความรัก ทั้งรูปลักษณ์เงินตรา จะเป็นมหาเสน่ห์ที่จะดึงดูดเพศตรงข้ามให้เข้ามาพัวพัน แต่อาจทำให้คนรักคู่ครองหึงหวง หวาดระแวงทะเลาะวิวาทจนแตกหักกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงครึ่งปีหลังสำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ